เอ่อสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมารีวิว กล่องไพ่เอ่อพรหมญาณนะครับ ซึ่งเป็นกล่องไม้ที่ทำมาจากไม้สักนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะทำเป็นรุ่นแรกมั้งครับเอ่อราคา ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณห้าร้อยมั้งครับ อันเนี้ย เปิดมาก็จะเป็นเหมือนเป็นลายแกะสลักนะครับ ใช้เลเซอร์แล้วก็แกะเป็นลวดลายนะครับ จะยังไม่ได้อ่ามีพ่นสีเหมือน อันปัจจุบันที่ผมกำลังสั่งมาเนี่ยนะครับ ผมสั่งมาทั้งแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไร แนวตั้งกับแนวนอนนะครับ อันนี้เปิดมาก็จะไม่มีผ้ากำมะหยี่รองตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้น่าจะประมาณราคาประมาณ หกร้อยบาทถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู จะได้เป็นการไม่เสียเวลา โอ๊ย เยี่ยมเลย โอ้ย เดี๋ยวครับนะ โอ้ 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 ว้าว อย่างสวยอ่ะ นี่ผมมาก่อนนะ อีกอันหนึ่งนะ ปุ๊บ โอ้ โอ้ ซึ่งขนาดก็ อ๋อ ขนาดเท่ากัน อันนี้ผมลองแบบแกะนี้เลย โอ้ย ตอนนี้ผมอาจจะพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมไม่ได้นอนมา ก็เลยแบบ มึนๆงงๆกับชีวิต โอ้ โอ้ เขาล็อกกันแน่นเลยแป๊บนึงนะ อันนี้ผมเบลอร์ละ โอ้ย โอ้ อืมใจเย็นพวกใจเย็น ใจเย็นก่อน โอ้ โห โอ้ อันนี้สวยจริง ยอมเลย โอ้ โอ้ อืม โอเค โอ้ กว่าจะแกะออก โอเค โอ้ แต่นี้ อันนี้คือแบบ สวยมากแบบว่าไม่ได้อวย มันโฟกัสไหม ก็โฟกัสอยู่นะ ลองเปิดเข้ามาข้างใน โอ้ คือแบบดีอะ ข้างหน้าก็ความแตกต่าง ตั้งแต่ อันนี้กับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ความแตกต่าง โอ้แตกต่างมากครับ แต่ก็ผมก็ชอบแบบนี้นะ แบบนี้รู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงมันคลาสสิกดีอะ เออแต่นี้ก็สวยแบบ อู้ อันนี้ก็ทำมาจากไม้สักนะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแบบ แนวตั้งหรือแนวนอนขอลองเปิดอันนี้ก่อน ไม่มั่นใจ ผมขอลองเปิดนี้ก่อนนะ หาวิธีแกะแป๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เปิดง่ายฮะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอืมอันนี้น่าจะเป็น อันนี้น่าจะเป็นแบบเอ่อ แนวนอน อันนี้น่าจะเป็นแบบแบบแนวตั้ง อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมไปทำมันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มันน่าจะเป็นอันนี้ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้บับเบิ้ลอ่ะ ที่เขาใส่มา เฮ้ย ไม้ มันไม้มันออกถลอกนิดนึง แต่ไม่เป็นไร โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าไง แบบตั้ง นั่นนะ ผมมองก็ เห็น ชัดนิดนึง ปึ๊บ โอเค ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหม เห็นละ อ่า เดี๋ยวมาใกล้ๆ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบว่ากล่องแนวตั้งราคาเท่ากันนะครับ ซื้อสองกล่องจะส่งฟรี ข้างในนี้ก็อ่ะเป็นลักษณะเดียวกัน ส่วนอันนี้ ก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ ส่วนอันนี้ ก็เป็นอ่ะไม่มีลักษณะเดียวกัน อันนี้ไม่มี ข้อแตกต่างของอันนี้กับอันนี้ก็คือ อันนี้มีผ้ากำมะหยี่นะครับ ใช่ ซึ่ง ก็แล้วแต่คนชอบ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบทั้งสองแบบ รู้สึกว่ามัน เอ่อ ตอนเวลาเราใส่ไพ่แล้วไพ่ดูแพงขึ้นมาเลย โอ้แต่สวยอะ โอเค อันนี้น่าจะประมาณห้าร้อย อันนี้จะประมาณห้าร้อยเก้าสิบเก้ามั้งถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ถ้าผมจำราคาไม่ผิด ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย สำหรับ เอ่อ คลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณ นึงนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเทียบให้ดูแต่ละสามอัน โอเค เอาแต่ละอัน โอเค สำหรับวันนี้คลิปก็น่าจะมีประมาณแค่นี้ครับ สวัสดีครับ